ดื้อจริงๆเลยดูเขานอนกันเนี่ยอยู่ดูสิพี่จี๊ดก็อยู่เฉยๆเนาะจี๊ดเนาะ นอนพี่ครีมก็นอนโน่น โน่นพี่มะนาวก็อยู่ข้างหลังนู่นไม่มีใครดื้อสักตัวเลย มีแต่เฉาก๊วยกับกำไลดื้อในสายชาร์จแม่ อี เดี๋ยวเถอะ ดู มาทำอะไรใต้ตูดแม่เนี่ย ดื้อจริงๆเลย นะ เสื้อแม่โอ้โหโถ ยุ่งวุ่นวายจริงเลยไอ้ตัวเนี้ย โน่น เล่นสายไฟเดี๋ยวเธอไฟช็อตเนี่ย เฉาก๊วย ไอ้ตัวนี้ดื้อที่สุดในบ้านแล้วตอนนี้ สองตัวเลยดื้อที่สุดแล้วดิ จ้องจะเล่นอะไรอ่ะ ดื้อนั่นนั่นนั่น สายไฟช็อต เดี๋ยวสายไฟช็อตหรอก ชอบจริงเลยหูฟังพี่อ่ะ ชอบเล่นหูฟังพี่จริงๆเลย พี่กลับมาจากโรงเรียนพี่ตีนะ